อันนี้ก็คือตัวช่วยนะครับ เราใช้ปากกาหนีบชุดนี้ไว้นะ แล้วก็หินเจียผ่าร่องให้มันกว้างขึ้น ก็คือว่าทำให้มันได้หนีบได้มากกว่าเดิมนะ วิธีนี้ลองดูนะครับ ได้ผลจริงๆ กราบสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมจะมี ไอเดียใหม่ๆมาให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคันเกียร์นะครับ ตอนนี้เราได้ไขตรงนี้แน่นแล้วนะฮะแน่นมากแน่นจนน็อตแทบจะรูดแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันแน่นมากๆนะ แต่ว่าคันเกียร์มันก็หลวมอยู่ดี ใช่ไหมคือมันหลวมแบบนี้มันหลวมเพราะว่าไอตัวบีบของมันนะคันเกียร์จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราถอดมาก่อนเรามาดูว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับอ่ะโอเคไปดูกัน ค่อนข้างไขยากหน่อยนะเพราะมันแคบสำหรับสายบิดทั้งหลายนะครับมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะคันเกียร์ชอบหลวมนะ ก็คือว่าตอนนี้มันอัดจนชิดแล้วใช่ไหมเนี่ยร่องเนี้ยมันบีบจนชิดแล้วน็อตบีบจนชิดแล้วแต่ว่ามันยังรูดอยู่นะครับมันก็จะเป็นเพราะว่าตัวเฟืองพวกนี้เฟืองข้างในเนี่ยครับมันสึก พอมันสึกเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเนี้ยหลวม เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำอย่างไรให้มันสามารถกลับมาใช้งานได้ใหม่เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องซื้อคันเกียร์ใหม่นะครับอ่ะโอเคไปชมกันเลยไปกันเลย อันนี้ก็คือตัวช่วยนะครับลำบากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีปากกาทางบ้านนะครับเราจะใช้ปากกาหนีบชุดนี้ไว้นะแล้วก็หินเจียผ่าร่องให้มันกว้างขึ้นก็คือว่าทำให้มันได้หนีบได้มากกว่าเดิมนะ เอาโอเคเดี๋ยวขออนุญาตบีบก่อนนะครับ วิธีนี้ลองดูนะครับได้ผลจริงๆสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ที่ มีปัญหาเรื่องนี้ผมว่ามันเกิดขึ้นบ่อยครับปัญหาพวกนี้ นี่ บีบให้ชิดอย่างนี้เลยนะพอมันชิดเนี่ยแล้วเราถึงจะผ่า ร่องมันให้มันกว้างขึ้นอีกมันจะได้บีบได้มากกว่าเดิมอีกนะเอาโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตบีบแล้วก็ ทำการตัดเลยไม่ได้ตัดนะผ่าร่องนี้ให้ใหญ่ขึ้นให้กว้างขึ้น พูดง่ายๆคือทำไงก็ได้ให้ตรงนี้เข้ามาชิดกันได้อีกเอานะโอเค ทีนี้มันก็จะได้ มันจะกว้างขึ้นอีกเห็นไหมครับพอมันกว้างขึ้นอีกมันก็สามารถบีบได้มากกว่าเดิมตอนนี้ผมจะยังไม่พอ ผมจะบีบเข้าอีกโอ้โหไม่ไหว ครับผู้ชม ตอนนี้มันแน่นมากแล้วเดี๋ยว คลายก่อน ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีเนี้ยเราก็ใส่น็อตได้เลยพอใส่น็อตปุ๊บมันก็จะบีบได้มากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมทีนี้มันจะไม่หลวมแล้วมันจะคับ อ่ะโอเคไปใส่กันเลยดีกว่าไปครับ อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับก็ปกติแล้วธรรมชาติของคันเกียร์นะครับมันก็จะใช้น็อตเนี่ยบีบใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็นเกลียวฝั่งนี้จะเป็น สลักร้อยเพื่อจะบีบให้ตัวเนี้ยมันแน่น กับแกนเกียร์เท่านี้เองนะครับระบบของมันไม่มีอะไรมากมายซับซ้อนนะครับแต่ทีเนี้ยเวลาเราใช้งานไปนานๆตรงเนี้ยเฟืองมันเริ่มสึกใช่ไหมครับพอเฟืองมันเริ่มสึกเนี่ยมันก็จะหลวมอาจจะเป็นที่แกนเกียร์ก็ได้นะครับที่มันเริ่มสึกพอมันหลวมปุ๊บเวลาเราบีบจนชิดกันแล้วนะครับมันก็ไม่แน่นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอาปากกาบีบไว้ให้ชิดนะครับแล้วก็เอาหินเจียปาดอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจากนั้นเราก็ใช้น็อตร้อยใส่เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวลองมาลองดูว่ามันจะแน่นไหมถ้าเกิดคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยแล้วกันนะครับโอเคพร้อมแล้วก็ใส่กันเลย แค่เราไขพอตึงๆแล้วก็สัมผัสได้ถึงความแน่นของมันแล้วนะครับคันเกียร์เดี๋ยวผมจะเริ่มอัดน็อตแล้ว นี่ ครับแน่นแล้ว แน่นละแน่นเลย ลองดูครับ ขนาดว่าเราอัดน็อตจนแน่นนะไอ้ตรงนี้ยังอ้าอยู่เลยนะนี่แน่นแล้วนะครับปกติตรงนี้ชิดแล้วชิดแล้วมันก็ไม่แน่น ลองตรงนี้ชนกันแล้วมันยังไม่แน่นเลยตอนนี้เราผ่าปุ๊บเราบีบน็อตแน่นแล้วนะครับ ลองนี้ยังอ้าอยู่เลยแสดงว่าได้ผลดีครับโอเคเยี่ยมเลยครับคลิปนี้หากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยกันนะครับสำหรับใน EP นี้ก็คงจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ